Mari-P Channel
วุ่นรักนักเย็บตอนที่สิบเอ็ดไม่ได้รักสงบนะ ด้านลินิน ชอบธีมนี้ค่ะ คุณหนูกับบรรดาคนใช้ทั้งหลาย <laughs> ให้คุณสสีจัดการไม่ผิดหวังจริงๆ ชุดเจ้าสาวขอให้ฟันนี่นิดนึงนะคะ จะได้เข้ากับเพื่อนๆนะคะ เออปรับชุดเจ้าสาว ให้เข้ากับชุดเพื่อนเจ้าสาวเหรอคะ ทำไมไม่ปรับชุดเพื่อนเจ้าสาวล่ะคะ ก็ชุดเพื่อนเจ้าสาวได้แล้วนี่คะ เนี่ย after party ค่ะ ไม่ต้องทางการมาก ส่วนชุดเจ้าสาวที่เป็นเมนหลักก็ผ่านแล้ว ฉันอยากจะสนุกกับเพื่อนๆในงานนี้นะคะ หูฉันอื้อไปหมด ไม่ได้ฟังที่ลูกค้าพูดเลย ในหัวคิดแต่เรื่องของฟอง ทำไมฟองถึงโดดเรียน ทำไมฟองถึงทรยศความไว้ใจของฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันนี้ฉันจะต้องตีหลาน เอาให้หลาบจำ จะได้ไม่ทำอีก ฟองเคยน่ารักกว่านี้ ต้องเป็นแบบนี้เพราะพวกเพื่อนๆแน่ๆ ฉันยืนใจลอย รู้ตัวอีกทีลูกค้าก็กลับแล้ว ไม่ได้ฟังที่ลูกค้าพูดเลย ขอบคุณนะคะสำหรับชุดเพื่อนเจ้าสาว คุณทำให้ฉันกับเพื่อนๆและสามีได้นึกถึงตอนที่แสดงละครเวทีด้วยกันนะคะ มือเย็นๆของลูกค้าจับที่มือของฉันจนฉันต้องสะดุ้ง ยินดีมากเลยค่ะ ไปค่ะที่รัก เขาคิดว่าเราจะต้องส่งการ์ดอีกหลายบ้านเลยล่ะค่ะ ลูกค้าจากไปแล้วเหลือเพียงแต่ความรู้สึกดีๆที่ใจของฉันเอ้ยฉันทำดีอย่างนั้นเหรอ ดีใจจัง ใจลอยอะไรไปขึ้น pattern ทำให้เสร็จภายในวันนี้ ไม่งั้นก็ไม่ต้องกลับบ้าน คุณสาสีเกิดอารมณ์ไวทองอะไรวีใส่ฉันใหญ่โตเลย อะไรของเธอนะ ค่ะ ฉันกลับมานั่งทำงานแต่คุณสสีเธอก็ตามออกมาชมที่ฉันสร้างชื่อเสียงให้กับร้าน แล้วก็เอาสัดส่วน S M L X L มาให้ จะชมหรือมาวีนกันนะ คนหลายเสียงเนี่ยคบยากแฮะ ฉันกดโทรศัพท์โทรไปหาภูเพื่อถามเรื่องหลาน แต่มันทำไมกับไม่ใช่เขารับนะ แต่เป็นเสียงผู้หญิง หัวใจของฉันเนี่ยตกลงตะตุ่มเลย สายสนทนา นี่ใครคะ โทรมาหาผัวชาวบ้านทำไม เออขอโทษนะคะ ฉันไม่รู้ว่าแฟนคุณ งั้นขอโทษค่ะ ดี รู้เอาไว้ซะด้วย เมียเขาห่วงมาก แฟนฉันอาจจะเป็นคนใจดี ช่วยเหลือทุกคน แต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะเข้าหาเขาได้นะ เธอเนี่ยไม่ใช่คนแรกรู้เอาไว้ จบการสนทนา ช็อก ช็อกจัดๆไปเลย ฉันไม่ได้ไปแย่งแฟนใครสักหน่อย ไหนบอกว่าโสดสนิทไงมีแฟนแล้วมายุ่งกับฉันทำไม ฉันไม่ใช่คนแรกที่โทรไปหาเขาเขาอยู่กับแฟนอย่างนั้นเหรอ นั่นสินะกลางวันมาส่งฉันแล้วตัวเองก็กลับไปหาแฟนไอ้ทุเรศเอ้ย ฉันไม่มีสมาธิวาดรูปเลยเพราะนายคนเดียว ด้านภูมา ผมมาที่ลานดินตามที่เจ้านายสั่งลินินไงจะใครล่ะส่งข้อความหาทุกสิบนาทีถามว่าเจอไหมเจอฟองหรือยัง มันเลยทำให้ผมต้องมาอยู่ที่ดงตีนนี่ที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าลานดินมีแต่ผู้ชายผอมแห้งกับควันบุหรี่ที่ลอยฟุ้ง นี่คอตตันกับชีฟองต้องโตขึ้นมาในสภาพสังคมแบบนี้เหรอ แย่สุดๆไปเลย นี่พี่คนหล่อโหยหล่อมากเลยอ่ะชอบเด็กไหมคะ เด็กหญิงคนหนึ่งผมยาวหน้าตาสวยน่ารักอยู่วัยเดียวกับฟองแต่ดูเหมือนเธอจะไม่ได้เรียนแล้ว เดินเข้ามาหาผมทันทีที่ผมเดินเข้ามาในลานดิน โอ้ยอีแตนผัวมึงนั่งอยู่นี่แหละให้มันน้อยๆหน่อยเหอะมานี่เลยพี่มาหาใครอ่ะ จะเอาอะไรยาหรือหญิง คำถามอุกอาจที่เหมือนไม่ได้กลัวอะไรเลย ทำไมถึงไม่มีใครแจ้งตำรวจแต่ยอมให้ที่นี่เป็นที่มั่วสุม เฮ้ยผมว่ามันไม่โอเคแล้วการจะอยู่ในชุมชนแออัดแบบนี้ พี่มาหาฟองน่ะฟองอยู่ไหม ฟองมันก็ไปเรียนสิคะจะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงพี่สุดหล่อไม่ลองเลือกคนอื่นดูเหรอคะฟองมันน่ารักแต่หนูเนี่ยเด็ดดวงเลยนะ หมายถึงอะไรวะ นี่กำลังขายตัวให้ผมอยู่ใช่ไหมเนี่ยฟองก็ทำเหรอ มันเป็นอะไรที่ผมช็อกมากๆเลยนะ นี่ พี่จะเหมาตัวฟองสามวันออกต่างจังหวัดด้วยคิดราคาให้หน่อยสิ นี่พี่พี่ต้องคุยกับพี่บอลผัวมันแล้วละกันนะเรื่องแบบนี้หนูคิดราคาให้ไม่ได้หรอก แล้วเด็กคนนั้นก็ตะโกนเรียกคนที่ชื่อบอลมาคุยกับผม นี่มันแย่มากๆแล้วนะสังคมชวนกันทำนี่คืออะไรผู้ชายคนนี้มีสิทธิ์เรียกตัวเองเป็นผัวเธอเหรอฟองเพิ่งจะอายุสิบสี่เองนะไอ้เลวเว้ย เพียงแค่ผู้ชายคนนั้นเดินออกมาผมเนี่ยอยากจะเดินเข้าไปชกมันจริงๆมันทำแบบนี้ได้ยังไงเอาฟองมาขายอย่างนั้นเหรอถ้าผมชกมันตอนนี้แล้วฟองเกิดการต่อต้านและเตลิดไปไกลเรื่องมันจะแย่ลง ผมต้องใจเย็นๆจะพาออกต่างจังหวัดแต่ผมไม่อนุญาตหรอกนะเมียผมยังสดกำลังน่ารักเลยพี่ต้องเข้าใจด้วยนะ มึงกล้าเรียกกลัวพี่ได้ไงสภาพหน้ามึงคือไปก่อนกูมากแล้วนะ แย่จังเลยนะมีผัวแล้ว ฉันเนี่ยรวยมากเลยนะนึกว่าจะรับเลี้ยงให้ดีถ้าเด็กฟองยอมไปจะให้ห้าหมื่นเพียงแค่ผมบอกตัวเลขไอ้เวรที่ชื่อบอลเนี่ยมันก็กลับคำทันที ให้มันกลับมาจากโรงเรียนก่อนนะแล้วจะบอกมันให้เอาเงินห้าหมื่นมาให้ผมก่อนแล้วผมจะลากฟองไปให้ ฉันจะให้กับมือฟองเท่านั้น ผมเนี่ยหันหลังเดินหนีไอคนที่ชื่อบอลก็เรียกผมไว้ทันที เงินนี่มันไม่เข้าใครออกใครเลยจริงๆผู้ชายคนนั้นสั่งให้ไปตามลากตัวฟองออกมา พอฟองออกมาก็เห็นว่าเป็นผมเท่านั้นแหละตกใจจนหน้าถอดสีเลยฟองพี่คนนี้เข้ามาหาฟองอ่ะจะชวนฟองไปต่างจังหวัดสามวันเงินดีด้วยนะเอาปะ พี่บอลนี่ไม่ใช่ ผมไม่รอให้พวกมันเอาตัวฟองกลับไปแน่ผมลากแขนเด็กน้อยให้กลับบ้านแต่กลับโดนแฟนหนุ่มของเธอเข้ามาขวางผมก็เลยถีบมันจะถลาไปกับดินดูท่ามันจะโกรธมากพอลุกขึ้นได้มันก็เข้าชาร์จหมัดใส่ผมทันทีผมเลยรับหมัดของมันเอาไว้ด้วยมือข้างเดียวเชื่อเถอะว่าผมอยากจะฉีกมันเป็นชิ้นๆผู้ชายแมงดาค่านิยมแบบนี้มันควรจะหมดไปได้แล้ว นี่ ฉันไม่เคยบอกว่ารักสงบนะ ผมลากฟองกลับมาที่บ้านโดยที่เรายังเงียบกันมาตลอดทางไม่พูดอะไรสักคำเรื่องนี้มันหนักหนาเกินไปเกินกว่าที่เด็กและผู้ปกครองจะคุยกันได้ เรานั่งเงียบๆไม่รู้จะพูดอะไรเพราะผมไม่รู้จะเริ่มที่ตรงไหนเด็กอายุสิบสี่เองที่ต้องเข้ามาอยู่ในวงจรอุบาทแบบนี้เพราะสภาพแวดล้อมชักนำ ผมเข้าใจว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์จะไปพูดอะไรแต่บางครั้งการสอนจากคนที่อายุมากกว่ามันก็คือสิ่งที่สมควรทำ ผมพยายามจะทำใจเย็นเพื่อคุยกับฟองเพราะผมเองก็เคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนผมรู้ว่าถ้าผมรุนแรงไปมันจะเป็นยังไงเด็กจะเตลิดแค่ไหน ฟอง ผมไม่ทันที่จะถามอะไรฟองก็ชิ่งพูดขึ้นมา หนูโดนทวงค่าเทอมค่ะ หนูกำลังจะสอบแต่ครูทวงค่าเทอมหนูต่อหน้าเพื่อนๆหนูอาย หนูไม่อยากไปโรงเรียน เออแล้วนี่ก็เหมือนกันไอ้เรื่องทวงค่าเทอมทำไมไม่ทวงที่ผู้ปกครองไปทวงที่เด็กทำไมเนี่ยเด็กมีให้เหรองี่เง่าจริงๆเลยนะครูสมัยนี้เนี่ย แล้วทำไมไม่บอกอา อายังไม่มีเงินอาต้องจ่ายหนี้ให้พ่อ อายังต้องจ่ายค่าบ้านน้ำไฟอารับภาระเยอะเกินไป หนูไม่กล้าบอก วันหลังบอกพี่ ไม่ใช่ทำแบบนี้ ฟอง ผู้ชายที่มันเรียกตัวเองว่าแฟนมันกำลังจะขายฟองให้พี่นะ แบบนี้มันเรียกแฟนได้เหรอฟอง พี่ไม่ได้จะไปซื้อพี่จะไปตามฟองกลับแต่ถ้าพี่ไม่ไปพี่จะรู้ไหมว่าฟองทำอะไรแบบนี้ ผมพยายามจะคุยด้วยเหตุผลสุดๆใครเขาก็ทำกันน่ะ ทำไมพี่ต้องเดือดร้อนด้วยไม่เห็นพ่อแม่ของเด็กคนไหนที่นี่เดือดร้อนเลย ผมไปต่อไม่ถูกเลย ฟอง แล้วฟองอยากเป็นคนแบบพวกนั้นเหรอ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถือว่าซ้อม ครั้งไหนที่อา จะจ่ายหนี้ไม่ได้ หนูก็โดนขายขัดดอกอยู่ดี หนูว่าหนูจะเลิกเรียนแล้ว นี่คือประโยคที่ออกจากปากของเด็กอายุสิบสี่ขวบ มันได้เหรอวะ เพียงเพราะว่าเพื่อนๆเธอทำหมด แล้วไม่เห็นจะเป็นอะไร เฮียละ mindset วิบัติกันไปหมดแล้ว ผมจะทำยังไงกับเรื่องนี้ดี เรื่องนี้จะทำอานินของฟองเสียใจแค่ไหน แต่อันนินหาเงินไม่ทัน ยังไงมันก็ต้องเกิดขึ้นนะ โอ้ยน้ำตาหยดน้อยๆไหลออกมาจากตาของเด็กน้อยที่กำลังคิด เดินทางผิด ที่เสียใจเพราะอะไร เสียใจแล้วสำนึกบ้างไหม เพราะต้นเหตุคือพ่อที่ไม่ได้เรื่องใช่ไหมที่ทำให้เด็กคนหนึ่งที่คิดว่าอนาคตที่สวยงามไม่เหลืออะไรอีกแล้ว เคยทำไปกี่ครั้งแล้ว
หนึ่งครั้งค่ะ เป็นลูกค้าของเพื่อน ขอโทษค่ะ หนูอยากเอาเงินมาช่วยอา หนูคิดจะเปลี่ยนใจแล้ว แต่พวกพี่บอลบอกว่าไม่เป็นไร นอนกับพี่ หนูไม่ได้ตังค์ ยังทำได้เลย หนูเสียใจมากเลย แต่มัน แต่มันหนีไม่ได้เลยหรอกค่ะ พี่เอาเงินหนูไปก็ได้ แต่อย่าบอกอันนี้เลยนะ
แล้วเด็กน้อยก็พรั่งพรูสิ่งที่อยู่ในใจที่อดทนในใจออกมามากมาย เพราะพยายามหนีแล้วอย่างนั้นเหรอ แค่นี้เด็กคนนึงก็บอบช้ำมากพอแล้ว ดีแล้วที่พลาดพลั้งแค่ครั้งเดียว ผมดันเงินที่เธอหามาคืนให้เธอ ผมไม่อยากได้ แต่สิ่งที่ผมอยากจะทำตอนนี้คือ ต่อไป อย่าทำอีกนะฟอง ช่วยอะไรพี่อย่างหนึ่งได้ไหมคะ ฟองช่วยไปเก็บกระเป๋าใส่เสื้อผ้าสักสามถึงสี่ชุด ทั้งของฟองอานินคอตตอน เราจะไปเที่ยวกัน
เที่ยวเหรอ เที่ยวที่ไหนล่ะคะ เรามีเงินด้วยเหรอ เราต้องเก็บของของพี่ไหม หนูไม่เคยเห็นสภาพพี่เลย
เสื้อผ้าพี่มันเป็นฟังก์ชันใช้แล้วทิ้งอะค่ะเก็บไปนะคะเดี๋ยวพี่มานะ ผมบอกเด็กน้อยด้วยรอยยิ้มแม้ในใจผมจะยิ้มไม่ออกเลย ผมหยิบหมวกกันน็อกติดมือไปด้วยเพื่อได้ใช้กูเอาคืนมันแน่มาถีบยอดอกกูเลยนะ เสียงของคนที่ชื่อบอลที่มันกำลังพูดกับเพื่อนของมันอีก สามถึงสี่ คนอยู่ตรงนั้น ทำให้ผมทำให้ความฝันของมันเป็นจริงผมง้างหมวกกันน็อกตั้งแต่หน้าปากซอยแล้วตีเข้าหัวไอ้คนที่ชื่อบอลแล้วทุบซ้ำอีกที่เดิม ไม่แตกอย่าเรียกกูว่าภูเลย เฮ้ยมึงอะไรวะ พวกเพื่อนมันพยายามจะเข้ามาช่วยเข้ามาจัดการผมผมเลยตีแม่งด้วยหมวกกันน็อกนั่นแหละชั่วๆแบบพวกมึงต้องเจอเหี้ยๆแบบกูนี่แหละ เอาเลือดชั่วออกจากสมองพวกมึงบ้างนะ ถ้ามึงยังมายุ่งกับฟองอีกตีนกูนี่แหละจะเข้าไปอยู่ในปากมึงหลานกูเปลี่ยนใจเสือกพาหลานกูลงนรก เสือกเรียกตัวเองว่าผัวได้อะ ผมทุบพวกมันจนหมวกกันน็อกสีชมพูหวานอาบไปด้วยเลือดสีแดงสด เอ๊ะ พวกกูจะไม่เอามึงไว้อ๊ะ พูดมากชิบหายทุบแม่งคนจริงเขาไม่พูดเยอะผมเนี่ยเป็นนักเลงมาทั้งชีวิต แล้วพวกขี้ยาไม่กี่คนไม่สะเทือนผมหรอกนะ อย่ามาเสือกยุ่งกับหลานกูอีกไม่งั้นกูจะเผาที่นี่แม่งให้วอดวายเลย ผมทุบหมวกกันน็อกครึ่งใบลงบนหัวของพวกมันอีกเป็นการทิ้งท้าย พวกทายาทนักธุรกิจแบบเราต้องเรียนศิลปะการป้องกันตัวทุกแขนงเพื่อป้องกันตัวจากการลักพาตัว ใครจะรู้ไหมมวยวัดนี่แหละสะใจที่สุดแล้ว ความทรงจำผมกลับมาอีกแล้วสินะกลับมาแบบเหมือนว่ามันอยู่ในหัวผมอยู่ตลอดเวลาแต่จู่ๆมันก็กลับมา สงสัยต้องไปให้หมอช็อตสมองอีกทีแล้วล่ะสิได้ออกแรงแล้วมันมือดีใช้ได้เลยฮะ ชิ กูนึกว่าพวกมึงจะแน่ สิ่งที่มึงทำในวันนี้มันจะเป็นตราบาปในชีวิตของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไปตลอดกาล ผมเหยียบร่างที่ไร้สติของคนที่นอนกองเลือดโดยไม่สนใจจะหันกลับไปมองอีก ผมเองก็ต้องไปรับลินินแล้ว ด้านลินิน ไปทำอะไรมา ทำไมเลือดเต็มตัวไปฟัดกับหมาที่ไหนมา ฉันตกใจเพราะคนที่มารับฉันเนื้อตัวมีแต่เลือดเต็มไปหมดแถมสภาพเหมือนกับไปกัดกับหมามาอีกไปตีกับแฟนชีฟองมา แม่งเหี้ยจริงๆทุบแม่งด้วยหมวกกันน็อกเลยช่างมันขึ้นรถที เออไปตีกับพวกไอ้บอลที่ลานทรายอะนะ ทำไมอะ ไปโดนเขาตีมาขนาดนี้เจ็บมากเลยใช่ไหมอะไปตีกับพวกกุยพวกนั้นทำไมแล้วเจ็บหนักแบบนี้มันคุ้มค่าไหมโธ่เรื่องของฉันทำนายเจ็บตัวอีกจนได้มือใหญ่ลากฉันขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ทำให้ฉันต้องไปเอากระเป๋าก่อนแล้วฝากให้พี่สองช่วยปิดร้านแทน นายเจ็บมากไหม โอ้โอ้เจ็บ เจ็บไปทั้งตัวเลยอะ แต่ฉันมันลุมตีฉันสี่คนเลยนะ ฉันจะเอาอะไรไปสู้ฉันสู้ไม่ได้เลยเจ็บไปทั้งตัวเลย สี่คนลุมเลยเหรอไอ้พวกหมาหมูไอ้สารเลวเอ้ยแจ้งตำรวจจับแม่งให้หมดเลยยังไงพวกนั้นก็ขี้ยา งั้นฉันขับเองนะ ฉันอาสาขับรถเองเพราะดูเหมือนผู้จะเจ็บมากเลย โอ๊ย ฉันขับให้ก็ได้นะ ฉันยังไหวอยู่อะ เสียงที่จู่ๆก็แหบพร่าทำให้ฉันต้องรีบขึ้นคล่อมรถเพื่อให้ภูได้ขึ้นซ้อนได้อย่าเพิ่งตายนะไอ้หน้าแมว กอดแน่นๆนะอย่าตกลงไปนะฉันดึงแขนของคนที่เจ็บมากอดเอวเอาไว้เจ็บขนาดนี้ยังต้องมารับฉันอีกทำไมไม่โทรมาบอกว่าโดนกระทืบจะได้ไม่ต้องมารับก็ได้ฉันหาทางกลับเอง ตัวหอมนะ นายนายอย่ามาแตะอ่างฉันวันนี้ฉันโทรไปหานายเมียนายรับอะเรื่องมาปั่นหัวฉันสักทีได้ไหม ฉันไม่ง่ายหรอกยะที่ช่วยแค่เพราะว่านายเจ็บเพื่อชีฟองหรอกนะ ฉันจะไม่ใจอ่อนให้ไอ้มือปลาหมึกนี่อีกแล้ว เมียมีอะไรวะไม่มีอ่ะ คนเจ็บมีอาการตกใจตกใจที่ฉันรู้ความจริงสินะ เลิกโกหกสักทีได้ปะ เมื่อไหร่นายจะพูดความจริงสักทีเคยพูดอะไรที่มันจริงสักอย่างบ้างมะ เฮ้ยไปกันใหญ่แล้วเนี่ย เมื่อมาถึงบ้านฉันก็เจอฟองนั่งร้องไห้แถมเก็บกระเป๋าหลายใบเอาไว้แล้ว เออนี่มันอะไรแสดงว่าภูไปตามเจอใช่ไหมแสดงว่ายอมรับแล้วใช่ไหมว่าโดดเรียนจริง แล้วทำไมหลานฉันถึงร้องไห้ขนาดนี้ ทำไมวันนี้มันเหมือนจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นมากมายก็ไม่รู้ อาค่ะ นี่ค่ะ หนูอยากจะช่วยหนี้ของพ่อ เออแบงค์พันหลายใบถูกส่งมาให้ฉันด้วยมือที่สั่นละลัว ฟอง ไปเอาเงินมาจากไหน อย่าบอกนะว่าไปวิ่งยาให้พวกไอ้บอล ภูเลยไปหาเรื่องมันขนาดนี้ โธ่หลาน เพราะฉันไม่ได้เรื่องใช่ไหม หนูถึงต้องทำแบบนี้ ฟอง ต่อจากนี้ไป อาจจะทำงานให้เยอะขึ้น ฟองไม่ต้องทำอะไรแบบนี้อีกแล้ว ไม่ต้องออกไปไหน อาไม่โกรธถึงขั้นกับไล่ออกจากบ้านหรอกนะ แค่วิ่งยาใครๆก็ผิดพลาดกันได้ แค่ไม่ทำอีกก็พอเฮ้ยโง่หรือเปล่าต้องทำงานให้มันน้อยลงแต่ทำเงินให้มันมากขึ้นสิ พูดง่ายแต่ทำยากนะยะสิ่งที่ฉันทำเขาเรียกว่าสานฝันด้วยยะ ฉันกอดฟองเอาไว้แนบอก ไม่ต้องร้องแล้วอาไม่ได้ตีสักหน่อย ทำไมตัวสั่นแบบนี้ฉันคลี่เงินที่ยับยุยี่ที่หลานให้มา วิ่งยาได้เงินห้าพันเลยเหรอ เยอะไปปะวะ สานฝันให้คนอื่นนะเดทำงานแทบถวายหัวมีอะไรเป็นของตัวเองบ้าง ฉันชูเงินให้ภูดู เขาก็เลิกบ่นฉันแล้วก้มหน้าทันที เกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่มีใครพูดอะไรเลย ทำไมฟองตัวสั่นไม่เลิกแบบนี้ ฉันควรถาม หรือไม่ควรถามนะ
ไปเที่ยวไปเที่ยวกันเย่เย่อ้าวทำไมอายังไม่ไปเตรียมตัวครับพี่ภูจะพาเราไปเที่ยวกันนะ
คอตตอนที่วิ่งลงบันไดมาด้วยชุดว่ายน้ำมันทำให้ฉันหันไปมองหน้าภูที่ตัดสินใจทำอะไรปุบปับ มันคืออะไร มันมีอะไร นี่นิน เราย้ายบ้านกันเถอะ
เออฮะ งงตามไม่ทันทำไมถึงปุบปับแบบนี้
ทำไมต้องย้ายบ้านหรือกลัวพวกไอ้บอลมันมาเอาคืนไม่ต้องกลัวเลย ฉันจะไปจัดการมันเองฉันเดินไปคุยกับคนที่คิดแทนเจ้าของบ้านแบบฉัน จัดการปัญหาสิไม่ใช่หนีท่านนายกลัวไอ้บอลอะไรนั่น ฉันปกป้องนายได้นะ ฉันพูดกับภูเบาๆเพราะว่ากลัวเด็กๆจะได้ยิน อ๋อถ้าไอ้เวรนั่นฉันส่งมันไปโรงพยาบาลแล้วล่ะ แล้วหนีทำไมอ่ะ เออถ้าหนี้ของฉัน หนี้ของเธอฉันจ่ายให้ได้แต่นี่มันไม่ใช่หนี้ของเธอไง มันไม่ใช่เรื่องที่เธอต้องมารับผิดชอบใดๆเลย เธอใช้หนี้ให้พี่แล้วไงเขาก็สร้างอีกเสื้อของฉันก็ทำให้เธอเห็นแล้ว ฉันคิดว่าเธอเข้าใจ ว่าใครใช้หนี้ให้พี่ชายเธอก็ไม่ต่างกัน แต่ที่ฉันอยากจะให้ย้ายเพราะฉันอยากจะให้หลานเปลี่ยนสังคมใหม่ๆบ้าง ผู้พูดสิ่งที่เหมือนมันจะง่ายแต่มันไม่ง่ายเลย ฟองยังต้องสอบโรงเรียนก็ยังต้องไปอยู่นะ ขอขอคิดดูก่อนการย้ายบ้านมันไม่ใช่ เออคิดจะทำก็ทำได้ เงินที่จะคืนฉันเอามาคืนเลย ถ้ายอมย้ายบ้านฉันจะให้เงินเธอห้าเท่าเลย โอ้ยโธ่คุณภูอย่าเอาเงินมาล่อฉันสิคะ โอ้เรียกสะเพาะเลยไปเถอะไปเที่ยวกันจะรอให้เจ้าหนี้ทำมาก่อนหรือไงไปเที่ยวทะเลกัน
มือใหญ่คว้าข้อมือของฉันเอาไว้อะไรจะไปตอนนี้เลยเหรอแล้วเงินน่ะเงินเงิน ภูพรุ่งนี้ฉันต้องทำงานนะ
ฉันให้ค่าลางาน ห้าพัน บาทเลย
โอ้งั้นก็ต้องไปเก็บกระเป๋าแล้วล่ะ
นี่ไงหลานทำให้หมดแล้วไปเถอะ
หลายชั่วโมงต่อมา
ลูกเพ่มันหนีนี่เราครับไม่มีใครอยู่บ้านเลย น้อย ลือบ้านมันอะไรที่เอาไปขายได้เงินเข้าไปให้หมดแม่งเอ้ย
ทันทีที่สายตาของนักเลงทวงหนี้กวาดไปเห็นเงาดำๆที่วิ่งในความมืดพวกมันก็เรียกให้ลูกน้องดูทันที
ลูกพี่ครับพวกมันหนีไปกันแล้ว แล้วมึงมาบอกกูทำไม ก็วิ่งตามมันไปสิวะไอ้พวกควายเอ้ยบอกกูแล้วมันจะหยุดมั้ง
ฝ่ามือของคนเป็นลูกพี่ตบลงบนหัวของคนที่ไม่ยอมวิ่งตามพวกลินินไปสักที อีกด้าน
ไงไอ้ยายตูดกระมังบอกให้รีบถ้าไปตั้งแต่ฉันบอกสบายไปแล้ว
อะไรเล่าก็ฉันจะไปทะเลทั้งทีขอเตรียมแต่งตัวสวยๆไม่ได้เหรอนายยังแต่งชุดหล่อเลยอ่ะอย่ามาเถียงกันไปวิ่งไปได้ไหมมันเหนื่อยอ่ะลินินที่ถือกระเป๋าต้องรีบวิ่งไปกับคว้ามือของคอตตอนที่กำลังสนุกเหลือเกินไปด้วย อาคะเพิ่งมันวิ่งตามเรามาแล้ว
นินส่งต้นมา
ภูวดลอุ้มร่างปุกลุกขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้วิ่งได้เร็วขึ้น <laughs> เหมือนเรากำลังเรียกตำรวจจับผู้ร้ายเลยเอาอีกเอาอีกโปรดติดตามตอนต่อไป เอ๊พี่ภูจะหนีพวกเจ้าหนี้ได้ไหมนะจะพาเด็กๆหนีไปจากที่นี่ได้หรือเปล่าบอกเลยว่าอ่านตอนนี้ แอดนั้นร้องไห้ทั้งตอนเลยล่ะค่ะสังคมทำตามกันมันมีอยู่จริงเพื่อนทำฉันทำเรื่องนี้มันเคยเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวของแอดมาก่อน เลยเอามาเล่าให้มันอยู่ในเรื่องราวของนิยายความจนว่าน่ากลัวแล้ว แต่ความกดดันที่มาจากความจนมันน่ากลัวมากกว่า คุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงกับตอนนี้บ้างคะ ลองเม้นคุยกับแอดหน่อยนะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ